6 โมงครึ่งแล้วครับ <laughs> เพิ่งตื่น นัดพี่สาวไว้ 7 โมง นอนหลับสบายครับ อ้าย งัวเงีย โอ้ย เสียงคลื่นดีนะครับผม นอนหลับนะฮะ หลับ มีตื่นอยู่รอบหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงคลื่นเลย <laughs> เพราะหลับปุ๋ย ยามเช้า น้ำทะเล โอ้โห น้ำน่าจะลง น่าจะขึ้นมาแล้วก็ลง คลื่นเบานะครับ นี่ดูอะ สวย สวยมากเลย ชายทะเล โอ้ย โอเคครับ 20 นาที นัดพี่สาวไว้ 8 โมงแล้วครับ <laughs> นั่งคุยกับพี่สาวมา เพิ่งไปส่องที่โรงพยาบาลเมื่อกี้นะฮะ ก็ไปกวดหัวเข่า ผมว่าน่าจะติดเที่ยงอยู่นะ เพราะว่ากว่าจะหมอลง นี่ 8 โมงไปยื่นบัตร แล้วก็เอ็กซเรย์หัวเข่าอะไรต่างๆนะฮะ กวดลงกวดเลือดเสร็จก็เจ็บหัวเข่านะ เอ็กซเรย์เรื่องของกระดูก กว่าจะเสร็จ น่าจะเที่ยงๆ เดี๋ยวเขาโทรมาก็มารับ <laughs> ตามสเต็ปครับผม ก็ผมไม่ได้นั่งรอ เพราะว่าพี่สาวยังเดินได้นะ แต่แค่เขาปวดในหัวเข่า ไปหาอาการว่ามันเกิดอะไรขึ้น ระหว่างที่เรา 8 โมง ผมไม่ได้หิวอะไรพิเศษนะครับ เดี๋ยวเจอร้านขนมจีนเดี๋ยวว่าไป ไปเที่ยวสิครับ ก็ไปถ่ายคลิปนะ มาแล้วนะ ผมก็สายอย่างนี้อยู่แล้ว ดีกว่าไปนั่งรอเหงา นี่ขอขับแบบชิวๆก่อนนะ ไม่อยากจะปีนเขาสักเท่าไหร่นะ ช่วงเช้าๆ รู้สึกจะเหนื่อยๆ ว้าว ถนนนี้ไปออกตรงไหนไม่แน่ใจนะ ฝั่งเนี้ย ยังสำรวจไม่หมดเลย ผมขอไปทางฝั่งขวาก่อนแล้วกัน คือแค่ถนนอย่างเงี้ย แล้วก็วิวอย่างเงี้ย เราก็มีความสุขแฮปปี้แล้ว ในสายที่คนไปเที่ยวนะ จังหวัดอื่นที่เราไม่คุ้นเคย <laughs> เหมือนกัน เส้นทางนี้ผมเคยขับมาแล้ว แต่ก็ฮิวใจนะ ก็เป็นรอบๆไป เดี๋ยวไปออกตัวในเมืองนี่ทางด้านของวิ่งสายไม่ต้องไปติดไฟแดงง่ายๆ สายนี้ก็มันจะไปหลุดออกตรงสี่แยกตรงนู้นทีเดียว มีอะไรพิเศษไหม แถวนี้ก็มีร้านคาเฟ่อะไรต่างๆนะ สายที่ชอบคาเฟ่ก็จะได้เปรียบหน่อย ว้าว yes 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 เจอก็แวะๆนิดนึง สายชอบอย่างนี้มันต้องนิดนึง นิดนึง ได้หมดสำหรับผม <laughs> นี่รู้สึกจะตรงนี้จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารไม่รู้ เขาถ่ายวิวนี้ให้ดูบ่อยๆอยู่นะ มันเป็นฟีลของการชอบ นี่เขามานั่งชมวิวอยู่ โอ้ มันบังอยู่นะ ต้นไม้ ต้นไม้บัง หญ้ารก ถ้าหญ้าไม่รกนี่ เป็นวิวเมืองนะ เมืองของพังงา ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาสูงแล้วนะครับผม นี่แบบร้านอาหารเนี่ยมันจะได้วิวอยู่ เป็นร้านอาหารด้วยนะ นี่ชั้นบนเห็นไหม อยู่ขึ้นไปชั้น น่าจะติดเกือบชั้น 3 แล้วเนี่ย ได้วิวอยู่ครับเนี่ย น่าจะชั้น 3 เลยนะฮะ ร้านอาหาร ถ้านับความสูงนะ ชั้น 3 แล้วก็ได้วิวภูเขาอยู่ ฝั่งนี้ หญ้ามันขึ้นรกนะครับ หญ้ามันขึ้นรกโดยธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีหญ้านี่นะ โอ้ ตรงนี้น่าจะเป็นฟุตบาทนิดหน่อยนะครับ สายชอบธรรมชาติ เมืองในหุบเขา ก็ไม่เกินจริงนะครับ พังงา ฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกผมว่าไอหมอกน่าจะเยอะอย่างกว่านี้ ถ้าเรามองเห็นไหม มีหุบเขานี่ แล้วก็อ้อมไปฝั่งนี้ เห็นไหม ด้านหลังก็เป็นหุบเขา จะประมาณอย่างนั้น หลายๆ คนก็มีแนวของแต่ละคน แต่ผมก็เวลาเห็นผมก็ชื่นชมกับสิ่งเหล่านี้ ถ่ายบรรยากาศมาครับผม พระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะ 8 โมงแล้วครับผม 8 โมงนิดๆ ถ้ามาช่วงเช้ากว่านี้ผมว่าน่าฮิวใจกว่านี้ โอเค ไปกันต่อ เนี่ยฮะ มันก็จะมาออกด่างนี่นะครับ นี่ มากะลอง ร้านกาแฟมากะลองฮะ มันมีอยู่ร้านนึง แล้วก็เขาถ่ายคล้ายๆ กับว่าเป็นเนิน ถ้าแถวนี้เป็นบ้านเก่าๆ ทั้งหมดนะ นี่มันปรับปรุงเป็นบ้านใหม่ทั้งหมดแล้ว ก็จะสวยเหมือนที่บอกว่าแม่กำปองพังงาที่เขาโพสต์กัน เออ หมวกกันน็อกเหรอปะ เอ้ย โอ้ อยู่ไวไอหมอก ไอหมอกวิวทะเล <laughs> เมืองในหุบเขานะครับ หุบเขาล้อมรอบนะครับ พังงาก็อีกเมือง บ้านผม บ้านผม <laughs> สะพานพังงา สะพานข้ามแม่น้ำพังงา ผมเสียงแหบอ่ะ ผมไม่สบายแน่เลย เสียงแหบเสียงแห้งมา 2-3 วันละสะพานถ่ายนิดนึงนะครับ ก่อนจะวิ่งเข้าสองแพรก เดี๋ยวเข้าไปเที่ยวครับผม สะพานเสร็จฝุ่นทั้งนั้น <laughs> นี่เป็นน้ำอีกสาขาหนึ่ง จะบอกเป็นอีกสาขาหนึ่งก็ใช่นะ คลองพังงานี่น้ำวิ่งไปหลายสาย นี่น่าจะมาทางโซนของน้ำตกโตนปริวัติ เล่นน้ำได้นะ น้ำตื้น ภูเขาใหญ่ เนี่ยเข้าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนู้นมันจะเข้าไปเรื่อยๆนะโซนปริวัติข้างใน เดี๋ยวเข้าไปดูครับผม ก็ขับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะถึงโซนของน้ำตกที่เขาล่องแก่งของสองแพรกนะฮะ โซนของสองแพรกเพราะว่าข้างในจะเป็นโซนของสองแพรกเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าทางด้าน ขวามือตรงโน้นนะครับผม วิ่งเข้าสองแพรกไป นะซอยที่เขาพานักท่องเที่ยวไปล่องแก่งกัน ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ สายเที่ยวฮิวมีความสุขครับกับเรื่องแค่นี้ คลองนี้เป็นคลองที่มาจากสองแพรกมีการดักน้ำนะของเขาเป็นระบบการดักน้ำและปล่อยน้ำมันเป็น ปล่อยน้ำเป็นระยะระยะ ช่วงนี้ฝนเยอะน่าจะเดี๋ยวเข้าไปชมหน่อยก็ใครที่ชอบโซนธรรมชาตินะถ้าชอบธรรมชาตินะเอาบอกว่าชอบธรรมชาติแล้วกัน เข้าสองแพรกมาเนี่ยก็ มันเข้าไปในโซนของหมู่บ้านที่อยู่ด้านในนะ เข้าไปลึกอยู่เหมือนกันนะครับทางก็เป็นทางตันเลยล่ะ <laughs> คุณต้องกลับออกมาทางนี้แหละ แต่ก็ถนนมีการทำปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ จะถามว่าข้างในฮิลไหมสำหรับสายที่ชอบธรรมชาติฮิลครับผม มันก็จะมีเรื่องของการ ล่องแก่งมีรีสอร์ทมี อะไรต่างๆเยอะ สัญญาณผมไม่แน่ใจว่าสัญญาณเน็ต ตัวหลักๆเนี่ยมันจะ ดีไหมแต่ถ้าใครที่ชอบแนวธรรมชาติฟินครับท่านเห็นไหม อุโมงค์ <laughs> วิ่งเข้าสวนแล้วกันเลยบอกอุโมงค์เลยเพราะว่ามันเป็นสวน มีคาเฟ่มีรีสอร์ทมีที่พักมีโฮมสเตย์อยู่หลายหลายแบบนะฮะ แล้วก็เป็น หมู่บ้านที่ใหญ่หมู่บ้านหนึ่งแล้วกันข้างใน นะครับเข้าไปลึกนะครับถามว่าเข้าไปลึกไหมเข้าไปลึก มันก็จะมี เรื่องของอากาศมันก็จะมีเรื่องของถ้าเราคุยกัน เนี่ยขับรถก็โค้งซ้ายโค้งขวาวิวโอ้โหเห็นไหมฮะตรงนี้หลังนึงแต่ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเปิดตอนแรกเขาจะเปิดเป็น วิวก็สวยนะในแต่ละ หลังเนี้ยเหมือนเมื่อก่อนจะเปิดเป็นโฮมสเตย์เปิดเป็นคาเฟ่นะตอนนี้ก็ ล้างไปแล้วครับ มันบางทีนะพูดยากครับหลายๆอย่าง นะ ก็มันไม่มีคน <laughs> มันก็ ไม่มีคนแวะมันก็ไม่ได้อ่ะ ส่วนมากตรงที่นี่ก็จะมีเรื่องของล่องแก่งอะไรต่างๆนะครับ นี่ทางออกซ้ายก็จะมีเรื่องของรีสอร์ทนะ ผมไปทางออกขวานะครับ วิ่งเข้าเขาว่านะ สวยดี โค้งก็จะออกซ้ายออกขวาใครที่สาย adventure ก็ สักนิดนึง ชิลไหมชิลครับผม นะขับช้าๆเข้าไปชมวิว ผมไม่ได้เข้ามานานแล้วเป็นปีแล้วนะใช่แหละ เคยเข้ามามันจะมีคลิปอยู่อะคลิปนอนๆเคยมานอนอยู่ นะนอนข้างทางอยู่ 2-3 รอบ2 รอบที่จะไม่ผิดนะครับ เวลาอยากอะไรที่หิวใจก็มานะ วันนี้ผ่านมาแล้วเลยก็ นะวิ่งเข้าไปสักหน่อย เพราะอันนี้คือทางที่เข้าไปน้ำตกโตนปริวัติ ผมเข้ามาน้ำตกโตนปริวัติรอบหนึ่งแล้วก็เข้ามานอนอีกรอบหนึ่ง ด้วยความที่ว่าทิวทัศน์มันจะเป็นเมืองในภูเขาอะนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษเด่นนะครับ ธารน้ำก็จะเป็นธารน้ำตกของโตนปริวัติอะที่เขาใช้ในการล่องแพแล้วนะครับ เดี๋ยวเจออะไรสวยๆถ่ายเส้นทางก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ฮะโค้งซ้ายโค้งขวาไปเรื่อยๆเนี่ยมีหมู่บ้านอยู่ข้างใน สองแพรกนี่เหมาะสำหรับ สาย ถ้าเกิดว่าใครมาขับรถเที่ยวผมว่าสุดยอดนะฮะ <laughs> ถนนเขาจะมีขึ้นมีลงมีลงมีขึ้นนะขึ้นเขาลงเขา ถนนก็จะเป็น2เลนแบบนี้2เลนสวนนะครับผม ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขาก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านนะ สายที่ชอบแบบชิลนะผมว่าเหมาะครับผมมัน แต่ถ้าเร่งรีบนี่ผมไม่เหมาะนะ กลางคืนผมไม่แนะนำ นะครับเนี่ยถนนเขาก็จะมีรีสอร์ทมี บ่าวเห็นไหมฮะ โอ้ ภูอันดาที่เขาเปิดกันอยู่ตาม step step นะมีทั้งโฮมสเตย์มีอะไร ใครที่ชอบขับรถชิลๆนะไม่เน้นเร็วนะฮะเหมาะที่สำหรับมาขับเที่ยว เพราะว่ามันถนนนี่ฮะ ผมไม่ชอบถนนอย่างนี้ แต่บอกก็ต้องสายชิลนะ เพราะถ้าคุณเร่งรีบอะมันอันตราย นะชมหมอกชมวิว มีอยู่เยอะ แต่ถ้าใครผ่านมา ในนี้ก็มีพวกโฮมสเตย์มีพวกของนั่งช้างนะฮะมี ล่องแก่ง เนี่ยถนนขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง ไม่มีไฟฟ้าแบบตัวหลักๆนะกลางคืน กลางคืนจะเปลี่ยวผมว่าช่วงกลางวันเนี่ยชิลเนี่ย สายกับชิลครับ ความเร็วเนี่ยนิดหน่อยเห็นไหมปืดป้าบปืดป้าบมันจะมี คลองเล็กคลองน้อยอยู่เยอะ ถนนช่วงนี้รู้สึกจะโอเคอยู่นะครับ ถนนลาดยางจะขรุขระ น้อยนะไม่ได้ขรุขระเยอะ น่าจะมีการลาดยางมาสักพักใหญ่แล้วเมื่อก่อนมันยังมีช่วงที่ขรุขระอยู่ ค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวนะฮะคดเคี้ยวเลยแหละ แต่ก็ถ้าขับไม่เร็วผมถือว่าโอเค ขับเร็วไม่แนะนำ <laughs> นะถนนคดเคี้ยวพอสมควร นะ ไปเหมือนงูใช่ท่าน <laughs> เลื้อยครับเลื้อย แต่ถ้าไม่รีบเร่งนะครับสบายๆในชิวเนี่ยผมเข้ามาประมาณ 8:30 ไม่ได้เข้ามานานแล้วครับ ก่อนก็เข้ามาเที่ยวชม มันวิ่งในหุบเขาละนะถนนวิ่งในหุบเขาไหมซ้ายบ้างขวาบ้าง ข้างหนึ่งเป็นเขาข้างหนึ่งเป็นหุบ แต่เป็นถนนถ้าพูดจริงๆคือถนนเข้าหมู่บ้าน ขับด้วยความระมัดระวังขับแบบเรื่อยๆชิวๆก็จะมีความสุข <coughs> สองแพรกครับสองแพรกของตำบลสองแพรก สายเที่ยวชมสนุกครับผมนี่นั่งช้างนั่งช้าง มีช้างมี ATV เจ้าช้าง ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เราเห็นก็จะเป็นนักท่องเที่ยวของต่างชาติเยอะ คนไทย <laughs> ผมไม่มีตังค์อ่ะ นี่คุยกันจริงๆก็คือได้เที่ยวชมถ่ายวิวมาให้ชม <laughs> คลอง <coughs> เมืองในหุบเขาครับผม เที่ยวชมในดีอย่างหนึ่งคือวิวของ ธรรมชาติแล้วนะ โอเคไปเรื่อยๆครับผม คุ้มที่ได้มาคุ้มที่ได้มาเห็นช้างด้วย ที่นี่ช้างเลี้ยงเยอะนะครับนู่นๆๆเดี๋ยวผมขอถ่ายหน่อย ไอ้เดินไปแล้วเดินไปแล้ว กินอยู่ตัวหนึ่งฮะ เห็นไหม โอ้โห สองตัวด้วยกันเลยนะฮะ เดี๋ยว นั่งช้างเยอะครับผม โน้นเดินลับไปแล้วสองตัว สายได้มาชมช้าง <laughs> สองแพรกนี่สายน้ำเยอะนะครับ นี่ตรงนี้ผมเคยมานอนตรงนี้มีการทำใหม่ เนี่ยสายนี้ก็เป็นสายที่เขาล่องแก่งอีกสายหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆ งามจัง ว้าว โอ้โห เป็นสีงาม เจ้าของเขาปล่อยกินหญ้าอยู่ <sighs> หิวใจนะ ตรงนี้มีการทำใหม่นะ ตัวของศาลานี้เมื่อก่อนเป็นศาลาเก่า มีการจับปรุงใหม่ ผมถือว่าดี อย่างน้อยเป็นที่พัก แวะของนักท่องเที่ยวละ สองแพรกมีสายน้ำเยอะนะครับ นี่น่าจะเป็นสายน้ำหลักที่มาจากตัวของปริวัติหรือเปล่า แต่มันก็รวมหลายสายนะ สายฝั่งโน้นก็เยอะครับผม เมื่อกี้ผ่านมาเนี่ยคือ ถ้าผ่านสะพานเนี่ยจะมีแหล่งน้ำน้ำตก ซับย่อยๆๆผมผ่านมา3-4สะพานแล้วมีเยอะยังมีข้างหน้าอีก เดี๋ยวดูห้องน้ำว่าอัปเกรดไปบ้างหรือเปล่า รู้สึกมีการทำใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ จุดบริการนักท่องเที่ยวนบปลิงครับผม นี่ ห้องน้ำครั้งที่แล้วนี่เก่ากึกมาก ครั้งนี้ ทำใหม่นะ ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้ว ก็ <laughs> ตามสภาพครับผม ไม่มีการดูแลนะครับ เพราะเป็นของชาวบ้าน เขาทำใหม่อ่ะ แต่คือ เขาทิ้งมันไม่มีคนดูแลนะฮะ นี่ของผู้ชายของผู้หญิงมันเลย สกปรกเหมือนเดิม <laughs> แต่ทำใหม่นะตอนมาผมมาครั้งก่อนเนี่ยยังเก่าอยู่ เก่าแบบเก่ากึกเนี่ยผมมาจอดนอนตรงนี้ นี่เจ้าช้าง ผมมาจอดนอนตรงนี้แล้วก็ลงไปเล่นน้ำตรงนั้นถ้าจำไม่ผิด นะช่วงกลางคืนนะมาตอนนั้นคืออากาศมันฝนตกอยากเข้ามาประมาณนั้น นี่ เจ๋มเลยเจ๋มเลย นะ คนเลี้ยงช้างครับผม แต่อย่างนี้เรียกช้างบ้าน ช้างป่าช้างบ้านต่างกันเยอะแต่ช้างบ้านนี้ได้เห็นก็หิวใจนะ น้องน่ารักอ่ะในความคิดผมนะ แต่ถ้าเป็นช้าง <laughs> ช้างป่านี่คือ นี่เขามีควานไง ชมอยู่ห่างๆเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยครับผม อาจจะเข้าไปถึงโซนน้ำตก ติดของตำบลนบปริงนะครับ ตอนนี้มันติดตำบลนบปริง เนี่ยผมจะ นี่ปรับปรุงเมื่อกันยา 67 สิ้นสุดธันวา 67 ธันวา เพิ่งผ่านมาได้ 6-7 เดือน ใช่ครับผมนี่ <laughs> ปัญหาคือทำแล้วน่าจะมีคน มันไม่มีหน่วยงาน ตัวอาคารโอเคอยู่นะฮะ ตัวห้องน้ำ ไม่มีหน่วยงานมาดูแลไง มันเลยนะ ทำไว้อย่างดีแต่ไม่มีหน่วยงานมาดูแล มันเลยสกปรกนะ ขยะอยู่เต็มข้างในอย่างเงี้ย ประมาณนั้น เดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อ